สวัสดีครับ นี่คือ insight News อั้มไฮโซพกเจอหน้ากันงานแต่งเมบิ๊กทำคนทั้งงานลุ้นหนักมาก อั้มพัชราภาประชันหน้าเจอไฮโซพกในงานแต่งเมบิ๊กกั้นประตูเงินสุดโหดทำเอาคนทั้งงานลุ้นกันหนักมากแถมเอสุภชัยยังแซวแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวงการบันเทิงไทยเลยหลังจากนักแสดงสาวเซ็กซี่เมพิชญ์นาฏสาขากรได้ควงแขนนักธุรกิจหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการเข้าประตูวิวาห์สุดหวานชื่นมื่นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังที่ทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี โดยช่วงเช้าวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาเมบิ๊กได้เข้าพิธีมั่นแบบไทยและมีการจัดพิธีแต่งงานแบบจีนท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวรวมทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่พร้อมหน้ามาร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งเพื่อนสาวนำทีมโดยเอสุภชัย อั้มพัชราภา วุ้นเส้นสิริธิภา เมปฏิดา ครีมเปรซินี เป้ปานวาดและอื่นๆในขณะที่เพื่อนเจ้าบ่าวก็จัดเต็มเช่นกันมีทั้งไฮโซพกประธานวงพรประภาอดีตหวานใจอั้มพัชราภาและพีทกันว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาวแก้มบุ๋มปียดาและอื่นๆทั้งนี้อีกหนึ่งช่วงที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่นั้นก็คือช่วงที่กั้นประตูเงินประตูทองโดยเพื่อนเจ้าสาวแต่ละคนได้สวมใส่เดรสยาวสีเขียวสดใสพร้อมใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มพอมาถึงช่วงที่อั้มต้องเจอพกที่มาในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวก็ทำเอาหลายคนจับตามองว่าจะเป็นยังไงโดยใน IG Story ของอั้มเอได้เผยคลิปนาทีที่อั้มเอทำหน้าที่เพื่อนเจ้าสาวกันประตูเงินประตูทองงานนี้อั้มได้ให้ฝั่งเจ้าบ่าวนั้นเต้นเพลงโอมจงรวย โดยอั้มเผยว่าประตูนี้ตามที่คบเมมาจะบอกว่าเราสองคนเป็นพี่สนิทเมมายาวนานมากดูแลเมมาทุกอย่างฉะนั้นค่าของการดูแลเมมันอาจจะสูงดังนั้นขอซองก่อนที่จะเริ่มเกมทำเอาบิ๊กถึงกับหัวเราะทันที จากนั้นก็ให้เริ่มเกมสั่งให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นให้ดูแต่บอกเลยว่ากว่าจะผ่านไปก็ทำเอาหนุ่มๆเหนื่อยหน่อยเพราะต้องเต้นหลายรอบเนื่องจากไม่โดนใจอั้มทำเอาเอแซวว่าอั้มแค้นเพื่อนเจ้าบ่าวพร้อมทั้งมีการหันไปทางเพื่อนเจ้าบ่าวซึ่งพกยืนอยู่และบอกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวด้านโน้นไม่เต็มที่ค่ะไม่ได้นะคะไม่งั้นคุณโอนแทน แต่สุดท้ายอั้มก็ให้ผ่านและเธอก็บอกว่าขอซองเพิ่มอีก2ซองซึ่งพี่เอก็ถามพี่อั้มไปอีกว่าสรุปเธอจะแกล้งเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าบ่าวซึ่งกว่าจะผ่านด่านสุดท้ายได้เล่นแขกที่ร่วมงานพากันลุ้นหนักมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ